สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีงานมาตะลอนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีกัน ระยะทางทั้งหมดที่ใช้ไปในทริปนี้ก็ สามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร น้ำมันที่เติมไปก็ เจ็ดจุดเก้าสอง ลิตร จำนวน สามร้อยยี่สิบ บาท คิดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันออกมาได้ สี่สิบแปดจุดห้า ส่วนหน้าปัดที่แสดงก็อยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม ก็ไม่ต่างกันมาก ต่างกันนิดหน่อย ส่วนค่าอาหารก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ของผมจะอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าข้าวก็ไม่เท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะหมดไปกับค่าน้ำ ค่าน้ำมาเยอะ แล้วก็ค่าข้าวอุทยาน หกสิบ บาท ค่าที่จอดรถอีก ยี่สิบ บาท รวมเป็น แปดสิบ บาท แล้วก็จะมีค่ากางเต็นท์อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้เราก็แจกแจงรายละเอียดต่างๆ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับ สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดถ้ำเสือนะครับ เราออกจากจังหวัดสุพรรณบุรี มาจังหวัดกาญตอน หกโมงเช้านะครับ ใน จี พี เอส บอกว่า หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ผมมาถึงวัดถ้ำเสือประมาณ แปดโมงห้าสิบ ก็ขี่เลยมั่ง ขี่หลงมั่ง แล้วก็จอดพักมั่งนะครับ น่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนมั้ง <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงวัดกันแล้วนะครับ ก่อนจะขึ้นเขาผมก็ไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ ห้องน้ำวัดก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ มีตู้บริจาคตามศรัทธานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินขึ้นเขากันนะครับ ซึ่งทางขึ้นก็มีอยู่สองทาง ทางแรกก็จะเป็นด้านหน้าเลยข้างๆกับรถราง จะเป็นทางสีแดงสีเขียวครับ ส่วนรถรางก็เหมือนจะยังซ่อมแซมไม่เสร็จนะครับ แต่เราจะไม่ขึ้นทางนี้นะ เหมือนจะชันเกิน เราไปขึ้นอีกทางนึง เดี๋ยวเราค่อยลงทางนี้ อีกทางไม่ชันมากครับ อ้อมนิดนึง แต่ก็มีจุดให้เราพักเยอะครับ มันจะไม่เหนื่อย แต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ทางก็ไม่น่าจะชันเท่าฝั่งนู้น ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ แต่เหนื่อยอยู่ ก็ นั่งพักไปสักพักหนึ่งแล้วครับ ร้อนมาก วิวก็ถือว่าโอเคเลยครับ ติดแค่ว่าอากาศร้อนไปหน่อย แล้วก็สิ่งที่ประหลาดใจก็คือ หน้าร้อนอย่างนี้เมืองกาญก็ยังทำนาได้ ถ้าเป็นสุพรรณบ้านผมนะ แห้งเลยอ่ะ ไม่มีใครทำเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไป บนเจดีย์นะครับ ตรงนี้ครับมีบันได ชันเหมือนกันนะครับ ข้างบนเจดีย์ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แต่ละชั้นก็จะแตกต่างกัน ผมก็ไม่มีข้อมูลด้วย ผมพยายามหาใน Google แหละ ก็ไม่มีบอกว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ก็ดูรูปกันเอานะครับ บนนี้ก็คือยอดเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ เห็นประวัติเขาว่าอย่างนั้นนะ โอ้ยทะลึ่งมานิดเลย รู้เรื่องโอ้ขาสั่นขาสั่น นะครับ เดี๋ยวขอใช้สติกัน มาถึงข้างล่างกันแล้วครับ ร้อนมาก เราจะไปดูต้นจามจุรียักษ์กันต่อนะครับ หาข้าวกินด้วย หรือว่าจะไปคาเฟ่ก่อนดี ไปคาเฟ่ก่อนละกัน ตอนแรกก็จะไปต้นจามจุรีก่อน แต่คิดไปคิดมาแล้ว ผมดูจากข้างบนวัดอะ ไอคาเฟ่ที่อยู่ข้างล่างอะเหมือนจะเป็นลัคนามั้งครับ เห็นมันสวยดีอะเดี๋ยวเราลงไป กินข้าวที่นี่เลย แล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูเลยนะครับ เผื่อใครจะตามมาด้วย สวยนะทุกคน มาถึงเราก็สั่งอาหารกับน้ำไปนะครับ อย่างละหนึ่งอย่าง ก็จะเป็นเส้นเล็กต้มยำหนึ่งที่ แล้วก็ชาเขียวหนึ่งที่ ชาเขียวก็หกสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวเจ็ดสิบบาท ซึ่งผมก็มองว่าก็สมราคา เพราะเขาไม่ได้ขายแค่น้ำกับข้าวอะครับ เขาขายบรรยากาศรอบๆด้วย มีมุมถ่ายรูปให้เราด้วย เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ แต่มีบางที่ที่ผมไม่สามารถไปได้ก็คือมันร้อนมาก อากาศร้อนสุดๆไปเลย ไม่ไหว หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปชมวิวกัน เราก็จะเดินทางกันไปต่อที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ เราก็จะขี่ตาม จี พี เอส ไป เรื่อยๆเลยนะครับ ตามทางไปเลย ก่อนจะมาที่นี่อ่ะ ผมก็คิดไว้ว่านะ แบบใบไม้มันต้อง ไม่เยอะ หรืออาจจะแห้งบ้างอะไรบ้าง แต่พอไปถึงนะ ผมบอกเลย ต่างจากที่คิดเยอะเลยครับ สวยมาก เราไปชมกันเลยครับ หลังจากดูต้นจามจุรียักษ์กันเสร็จ เราก็จะไปสกายวอล์กกันนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงสกายวอล์กกันแล้วนะครับ เราก็จะเสียค่าเข้า หกสิบ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ลืมจดไว้ พอเข้ามาข้างในเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราสวมที่คลุมถุงเท้า แล้วก็นำกระเป๋าไว้ในล็อกเกอร์ แล้วก็อุปกรณ์ที่ห้ามนำขึ้นมาก็เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศข้างบนกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
แล้วคือไม่ได้พกหมวกมาด้วย เสื้อแทนละกัน ร้อนมากทุกคน โอ้ยร้อนสุด สวยอยู่นะ ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นกัน ไป ไฟฟ้าสถิต สวยสวยสวย มันไม่ร้อนจะสวยกว่านี้ สวยอยู่สวยอยู่
เราก็ดูสกายวอล์กกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ชมสะพานข้ามแม่น้ำแควกัน ถ้าผมจำไม่ผิดมีคนบอกว่ามันมีสองที่อ่ะ แต่ที่ที่ผมไปไม่รู้ว่าเป็น ที่ที่เขาฮิตๆกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สะพานข้ามแม่น้ำแควกันแล้วนะครับ เลยจ้า ถามว่าร้อนไหม ก็ไม่นะครับ
I know I got got it.
อันนี้นะ ที่จอดรถกันแล้วนะครับ เราจะไปน้ำตกเอราวัณกันต่อ เราเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่นู่นเลย ตอนนี้ก็เที่ยง ดูนาฬิกาครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามนาที ไป โอ้แดดตอนเที่ยงร้อนมาก
ตอนนี้เราก็ออกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เราก็เลี้ยวซ้าย ออกมาตาม จี พี เอส ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ด้านบนนั้นก็จะเป็นทางขึ้นเขานะครับ แล้วก็ทางโค้ง ผมก็แนะนำให้เรื่องความเร็วก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ อันตรายครับผมตรงนี้เราก็จะเสียค่าเข้าอุทยานนะครับ หกสิบบาท แล้วก็ที่จอดรถอีก ยี่สิบบาท ถ้าใครจะกางเต็นท์ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะคิดค่าบริการที่ตรงนี้ให้เสร็จสรรพเลย แล้วเราก็จะเข้าไปฉีกตั๋วด้านในอีกครั้งหนึ่ง หรือหากมีข้อมูลสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับ
น้ำตกกันแล้วครับ น้ำเปล่าครับขวดหนึ่งน้ำเปล่าครับขวดหนึ่งเราต้องเดินเข้าไปอีกห้าร้อยเมตรไปกันต่อจะรอดจะร่วง มาดูกันสองสองฟุตก็ไปชั้นสี่ต่อนะครับ เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกัน ดูจากสภาพตัวเอง น่าจะอยู่ได้แค่ชั้นห้า ร้อนมาก อยู่นั่งพักก่อนแล้วกันครับ ไม่ไหว ร้อน เผลอๆผมก็น่าจะอยู่แค่ชั้นห้าแหละ ไม่ไหวจริงๆ ไปกันต่อ จากที่เราแช่น้ำได้สักพัก หายเหนื่อยเราก็เดินกันต่อ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไปไป ดูทางขึ้นสิทุกคน อึ๊บ ไปบอกแล้วชั้นหกชั้นเจ็ด นี่น่าจะเป็นชั้นหกแล้วมั้ง ไปดูก่อนละกัน อืม แจ๋วเลย คือน้ำตกชั้นที่หกครับ ไม่มีแล้ว ขึ้นไปชั้นเจ็ดกันต่อ อีกสองร้อยห้าสิบเมตร ไปจะขึ้นไปเล่นน้ำชั้นบนสุด ทำไมรู้สึกว่ามีแววเหมือนน้ำมันจะแห้งเลยทุกคน ไป มาถึงแล้วครับน้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ด เราไปนอนเล่นน้ำกันสักแป๊บนึง โอ้น้ำ สวัสดีทุกคน สวยมาก น้ำใสมาก เย็นสดชื่น แต่ไม่กล้าเล่นกลัวกลับไปแล้วไม่สบาย ผมแช่น้ำเอาแล้วกัน เย็นๆ แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว เดี๋ยวไปเล่นเลย ดูตัวนี้น่ากลัวเลยนะ
ใน part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะพัฒนาฝีมือให้มากขึ้น เพื่อนำประสบการณ์ดีๆ วิวสวยๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ ขอบคุณครับ